สนับสนุนโดย โครงการเตรียมสมองพร้อมสอบ เปปทีน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสอบได้ เปปทีน
คุณผู้ชมครับในสัปดาห์หน้างาน TFBO แล้วก็งาน TRAFS 2012 จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งงานนี้บอกได้เลยว่าใครที่อยู่ในธุรกิจของอาหารและก็เครื่องดื่ม รวมไปถึงอยากจะลงทุนด้านอาหารและเครื่องดื่มพลาดไม่ได้ครับ ภายในงานจะมีอะไรบ้างอยู่กับเราในรายการครับ กรรมการผู้จัดการจากบริษัท Kavin Intertrade คุณกวินกิติบุญญานะครับ คุณกวินสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ งานนี้จัดขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะคะ
ครับ
ครั้งนี้แตกต่างจากทุกครั้งยังไงคะ
ก็แต่ละปีเราก็จะมีของดีใหม่ๆที่จะมานำเสนอให้กับ
ค่ะ
ผู้ที่สนใจนะครับ แบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือคนที่มีฝันอยากจะเป็นเถ้าแก่
อ่า
ครับ
อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันนอกรอบเนี่ย
ผมกับคุณธนวันอยู่กลุ่มนี้เลยครับพี่ <laughs> อยากเป็นเท่าแก่นี้เป็นเท่าแก่
<laughs> ใช่ไหมครับ ใช่
อ่า
มาก
ไหมฮะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
ค่ะ
ฮะ
นี่คือโอกาสที่จะมา เพราะว่าเราจะมีแฟรนไชส์ทั้งหมดจากในประเทศไทยและจากอีกเกือบ10 ประเทศเข้ามาให้เลือกประมาณ 130 แบรนด์
อืม
นะครับ ให้ท่านได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสมาแวะมาเยี่ยมมาชม เพื่อที่จะได้ดูว่าตัวเองสนใจและอยากทำอะไร อันนี้ก็คือคนที่อยากจะทำธุรกิจนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนคนที่มีธุรกิจอยู่แล้วเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรม
ค่ะ
ไล่ลงมาเลยรีสอร์ทคอนโด fine dining catering
อ่า
หรือคนที่ทำร้านกาแฟเบเกอรี่ไอศครีม
ครับ
ห้ามพลาดครับ
ไปได้เหมือนกัน
โอ้โห เพราะว่า season กำลังมาแล้วใกล้แล้วธันวากำลังมาแล้วนะครับ
ค่ะ
คนกำลังจะเริ่มไปออกช้อปปิ้งใช้จ่ายกัน
ไปเที่ยว
อาหารเครื่องดื่มจะขายดีกันมาก
ค่ะ
ถ้าท่านกำลังต้องการมองหาอุปกรณ์ของใหม่ๆล่าสุด
ครับ
ในนี้มีกว่า 300 แบรนด์
300 แบรนด์เลย
จากทั่วโลก
ค่ะ
เอาไปให้ท่านเลือกชม เพื่อที่จะนำไปใช้สำหรับไปทดแทนของเก่า หรือจะไปซื้อของใหม่ในการขยายสาขา
ครับขอกลุ่มจากแฟรนไชส์ก่อนได้ไหมฮะอันนี้ความฝันของคุณธนวันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มีแบรนด์อะไรที่ตอนนี้ดังๆมีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆแล้วมาออกงานกับคุณกวินบ้างฮะ
ครับ ก็จากเมื่อสักครู่ที่เกินไป 130 แบรนด์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมเอาใช้คำว่าเรามีแบรนด์ขาประจำที่มากับเราอยู่แล้วเนี่ยนะครับ พอสมควรนะครับ
อืม
ที่เรียกว่ามากันทุกปี 1 ปีจะมาเจอกัน เพราะเขามองว่า
อย่างเช่น
อย่าง The Waffle
อ่า
94 Coffee
ค่ะ
นะครับโชคดีติ่มซำ
อืม ครับ
Kaufman
อ่า
นะครับ Car Care ในเรื่องของ Car Lac ในเรื่องของการรักษารถยนต์นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับของที่มาประจำกันทุกปี
ค่ะ
ส่วนแบรนด์ใหม่ที่มาร่วมงานในปีนี้ก็จะมีอยู่หลายแบรนด์ด้วยกันนะครับผมเริ่มจากอันแรกกันนะ
ดุงเด้งได้
ดุงเด้งได้
อ๋อ
ของคุณพาทีสารสินขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เดี๋ยวนี้ ขายแฟรนไชส์แล้วเหรอ
ครับ ใช่ครับ
มีแฟรนไชส์ด้วย
จะมาเปิดตัวในงานนี้
ค่ะ
ฮะ
ร้านโคขุนเหมือนกันนะครับ
โคขุนที่เวลาใครชอบทานเนื้อไปทานกัน
ถูกต้องครับ
แล้วตอนนี้เริ่มมีเข้ามาในห้างสรรพสินค้าแล้วเป็นแฟรนไชส์เหรอคะ
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาจากเกาหลีสดๆร้อนๆไก่ทอดจากเกาหลีนะครับที่กำลังเป็นเบอร์หนึ่งที่นั่นแล้วก็ฮิตมากคือเคียวชอน
โอ้ ค่ะ
เคียวชอน
อันนี้นี่ คนต่อคิวซื้อกันเยอะมากยาวเลย
ครับหรือแม้กระทั่งร้านอาหารอีกอันหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นมาคือแสนแซ่บ
ค่ะ
ครับ
แสนแซ่บนี่น่าจะเข้ากับ
นะฮะ
วัฒนธรรมในการทานของคนไทยนะ
หรืออีกอันหนึ่งที่มาไกลเหมือนกันจากญี่ปุ่น
อะไรฮะ
อะไรคะ
ฮอกไกโดมิลค์
โอ้วันนี้ดังมากดัง
อ๋อ
ครับ
กระฉ่อนทั่วโลกเลยฮะ
ครับนี่เป็นตัวอย่างแบรนด์แฟรนไชส์ใหม่ที่เข้ามาหรือถ้าท่านสนใจเนี่ยมีฝัน
ค่ะ
ครับ
ทำธุรกิจปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำโอ้มันลงทุนแพงนะ
ปั๊มน้ำมันก็มีธุรกิจ
พี่
ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกของประเทศไทย
กวิน
ค่ะ
เชฟรอนอเมริกา
ครับ
เจ้าของแฟรนไชส์เจ้าของแบรนด์ Caltex
ค่ะ
จะมาร่วมออกงานนี้ด้วย
อืม
อ๋อ
ครับยังไม่เคยมีในประวัติศาสตร์
ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกเพราะว่าเหตุผลที่เข้ามาเนี่ยคือเขาต้องการหาคนมาร่วมลงทุนในการขยายเปิดปั๊ม
แต่ว่าเปิดเป็นแค่ปั๊มเดียวก็ได้
ครับ
แล้วแต่ครับ
ค่ะ
คุณมีทำเลคุณมีเงินทุน เข้ามาคุยกัน
อืม โอ้โหแปลกมากนะปกติไม่เคยเห็นขนาดใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ
ไม่เคยมีครับนี่ก็จะเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ตั้งแต่เราทำมา8
ครับ
ปีของงานแฟรนไชส์
เอ๊ะผมดูจากผู้ประกอบการที่จะเข้ามาขายแฟรนไชส์แล้วดูเหมือนว่าระดับราคาเริ่มต้นในการลงทุนแฟรนไชส์นี่ก็ค่อนข้างจะหลากหลาย
หลากหลายครับเราจริงๆมีทั้งหมดอยู่ในงานครั้งนี้เนี่ย15 ประเภท
ฮะ
ค่ะ
นะครับยอดฮิตก็จะเป็นอาหารเครื่องดื่มกาแฟเบเกอรี่ไอศครีมแต่มันก็จะมีอย่างเนี้ย
อืม
อ๋อ
ปั๊มน้ำมันที่เข้ามา car care การศึกษาความงามบริการสิ่งพิมพ์
ความงามก็มีนะ
มีครับคือความงามตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะคุณผู้หญิง
ค่ะ
ฮิตมาก
เขา
โอ้โหคุณผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็ไม่เบา
ก็มีเข้าบ้างครับ
ใช่ไหมฮะ
เป็นตลาดที่เขาเรียกได้ว่าโตทุกปีนะคะ
มากมาก
ค่ะ
นะครับอีกหน่อยสนใจจะมีศัลยกรรมทำหน้าด้วยเนี่ยเดี๋ยวก็รอดูว่าจะมีใครเข้ามากันหรือเปล่านะครับ
ค่ะ มีหลายแบบเลยใช่ไหมคะ
มีหลายแบบครับแล้วส่วนของงบลงทุนเนี่ยก็มีความหลากหลายตั้งแต่ต่ำกว่าหลักแสน
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับสำหรับคนที่ทุนไม่มากไม่ได้แปลว่าการจะเริ่มต้นการทำธุรกิจจะบอกโอ้โห
ต้องใส่เงินไปเลยเยอะๆเป็นล้าน
เป็นละ ไม่ใช่ไม่ใช่ต่ำกว่าหลักแสนก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆได้ครับ
ค่ะ
ต่ำกว่าหลักแสนก็คือหลักหมื่นเท่านั้นเองสิฮะ
ถูกต้องครับ
นักศึกษาที่เพิ่งจบอยากมีธุรกิจของตัวเอง
อ๋อ
สองอย่างครับคือจบแล้วมีไฟอยากทำเข้ามาลองนะครับหรือคนที่มีอาชีพอยู่แล้วอยากจะหารายได้เสริม
เริ่มได้ ค่ะ
ครับ
เข้ามานะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเราลองมองอย่างก๋วยเตี๋ยวที่ชื่อดังๆก็เริ่มต้นจากคนเดียวสาขาเดียวตอนนี้มีเป็นพันสาขา
ค่ะ
อื
อืมแฟรนไชส์บะหมี่เกี๊ยวหรือเปล่านะคะ
ม โอ้โฮ
อะไรประมาณนั้น
ประมาณนั้นแล้วก็เริ่มต้นคือมันต้องเริ่มจากความกล้าด้วย
ถูกครับ
นะคะทำธุรกิจก็ต้องเริ่ม
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันต้องมาเปิดโอกาสให้กับตัวเองมามองว่าข้างนอกเขาทำอะไรกันอยู่
ครับ
ค่ะ
นะครับเรามีทุนหรือไม่มีทุนมันไม่สำคัญเข้ามาดูก่อนถ้าเรามีอยู่บางส่วนก็เข้ามาดู
อืม
คำถามต่อมาแล้วถ้าไม่พอ
นั่นสิครับ
ใช่ไหม
ครับทำยังไงดีครับ
ในนั้นมีธนาคาร
อ๋อมีธนาคาร
อ
มีสถาบั
ไปออกบูธให้เรา
า
นการเงินเข้ามาร่วมออกบูธที่พร้อมจะปล่อยสินเชื่อในแง่ของคนที่มีเงินทุนแต่ไม่พอ
ด้วย ครับ อืม
สามารถที่จะไปขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินได้เพราะปัจจุบันนี้ธนาคารก็มีการปล่อยแข่งขันปล่อยสินเชื่อทั้งสองท่านคงได้รับโทรศัพท์กันบ้างเนาะ
<chuckles> โอ้โฮ
อ้าวเยอะ
มาเยอะ
สนใจ
เลย
มากครับ
ไหมครับ
ค่ะ
<laughs> มีสินเชื่อในการทำธุรกิจเยอะแยะไปหมด
ต้องเปรียบเทียบใช่ไหมคะเ
ครับใช่
ครับ
พราะฉะนั้นต้องเปรียบเทียบในงานก็เปรียบเทียบได้เพราะมีหลายเจ้า
ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วมีเงินแล้วนะคะแล้วก็มีแบรนด์แฟรนไชส์ที่อยู่ในใจแล้วอยากจะมีความรู้ในงานนี้มีไหมคะ
ครับ ครับ มีครับเรามีสัมมนา
ค่ะ
เรามีสัมมนาที่โดยเชิญวิทยากรที่มีชื่อเสียงเนี่ยนะครับมาให้ความรู้มากมายก็ยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
10 แฟรนไชส์ที่น่าลงทุน
อืม
ก็เหมือนกับจะเป็นการไกด์ให้ว่าคุณสนใจอะไรอ่ะนี่คือแฟรนไชส์ที่คิดว่ามันมี potential นะ
ฮะ
ค่ะ
หรือว่าในแง่ของการอยากจะเปิดธุรกิจปั๊มทาง Caltex ก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าการร่วมลงทุนกับ Caltex นั้นจะต้องเป็นอย่างไรบ้าง ธุรกิจที่ติดดาวเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ครับ
หรือในเรื่องของการคิดว่าการทำ mind map ในเรื่องของการทำลงทุนธุรกิจต่างๆ ซึ่งรายละเอียดต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนะครับท่านที่สนใจสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์
อืม
ของงานได้
ครับ
นะครับเพียงแค่ท่านคลิกไปคำว่าเข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่างานแสดงแฟรนไชส์ที่ BITEC หรือ TFBO นะครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านคลิกเข้าไปเห็นรายละเอียด แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้เลยครับ
กิจของตัวเองอยู่แล้วโรงแรมร้านอาหารเอยต่างๆนานาเนี่ยนะครับเมื่อกี้ที่พี่กวินบอกว่าส่วนหนึ่งก็จะมีการออกเหมือนกับเป็นเครื่องจักรนวัตกรรมใหม่ๆใช่ไหมฮะกลุ่มนี้คือจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าต้องพัฒนาตัวเองยังไงจะได้อะไรจากงานนี้บ้าง
ครับ ถูก ทั้งสองท่านชอบทานอาหารนอกบ้านไหม
บ่อยมากครับพี่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ร้านอาหารเพียบเลยไหม
เยอะค่ะ
เยอะฮะ
fusion food แปลกๆ ใหม่ๆ decorate เทรนอาหารเพียบเลยใช่ไหมครับ
อืม
เห็นแล้วก็อยากลองนะ
เลือกไม่ถูกเลย
ถูกครับโรงแรมใหม่เกิดขึ้นเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
เยอะครับโอ้โหเรียงกันเป็นตับเลยพี่
ปีนี้เมืองไทยนักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่ครับ
10 กว่าล้านคน
20 ล้านคน
20 ล้านคน
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อมีโรงแรมใหม่เกิดขึ้นเยอะ อุปกรณ์ก็ต้องมีใหม่
ต้องทันสมัยนะ
ของเก่าก็ต้องอัปเกรด
ค่ะ
ครับ
ก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ ไปโรงแรมแล้วห้องพักไม่สวยเตียงเก่า
อา ก็ไม่อยากนอนแล้วนะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไปแล้วห้องอาหารไม่สวย โต๊ะจานชามไม่น่ารัก
ครับ
ก็ไม่อยากทาน
ไปซื้อไปทานร้านอื่นดีกว่า
ในงานนี้มีทั้งหมด
มีทั้งหมดเลย
ครับก็เรียกว่าถ้าท่านอยู่ในธุรกิจที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ นั่นคือโอกาสดี
อืม
เพราะว่านี่เป็นโอกาสที่ท่านจะสามารถไป sourcing
ครับ
ไปเลือกซื้อและก็เอาไปใช้เพื่อให้ท่านกับ high season ที่กำลังจะเข้ามา มันสองอย่างครับ คือ 1 เมืองไทยตอนนี้เราเป็น hub
ค่ะ
เที่ยวบินไม่พอต้องย้ายสนามบิน
อืม
ครับ
ถูกไหมครับ คนเข้ามาพฤติกรรมการบริโภคคนไทยทานข้าวนอกบ้านมากขึ้น ของเหล่านี้มันโตเป็นเงาตามตัว
อืมอืม
ฉะนั้นนี่คือโอกาสดีเพราะว่าภายในงานเนี่ยท่านจะได้เจอกับซัพพลายเออร์ทั้งหมดกว่า 300 แบรนด์
ครับ
ประมาณ 100 บริษัท เอาของต่างๆนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจอะไร สมมุติทำร้านอาหาร ห้องพ่อครัวนี่เพียบเลย
อืม
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับพ่อครัวมีในนี้หมด
ครับ
อืม
ร้านเบเกอรี่หรือคนที่เป็น pastry chef จะเอาตั้งแต่แป้งเครื่องนวด เตาอบ เครื่องตัด
ค่ะ
แต่งหน้าเค้ก
อืม ครับ
ในนี้มีหมดนะครับหรือถ้าทำร้านกาแฟแต่ไม่อยากไปทำเอง ไม่อยากจ้างเองมี frozen dough
อ๋อ
เอาซื้อไปแล้วไปทำได้
ค่ะ
เครื่องทำกาแฟเอาตั้งแต่หลักหมื่นถึง500,000
มีทุกประเภททุก
มีทุก
มี
แบบ
ประเภท
ทุกประเภท หรือคนที่ทำธุรกิจโรงแรมต้องการของใช้ในห้องพักแขก
ค่ะ
ครับ
ล็อบบี้ต้องการหาซอฟต์แวร์
ครับ
สำหรับทั้งร้านอาหารและก็โรงแรม ในนี้มีครบหมด
โอ้โหฟังแล้วพลาดไม่ได้ฮะ
โอ้
TFBO และ TRAFS
ครับ
สองงานนี้จะเกิดขึ้นวันไหนและที่ไหนฮะ
ครับกำลังจะเริ่มต้นวันพฤหัสหน้านี้แล้วครับ วันที่ 25 ถึงวันอาทิตย์ที่ 28 นะครับที่ไบเทคบางนากรุงเทพนี่เองครับ
ค่ะ
ไบเทคบางนาใกล้ออฟฟิศเราด้วย
ใกล้ด้วยนะคะ
ครับ จริงๆที่อยากจะเรียน
ต้องไปสักหน่อยแล้ว
สิ้นเดือนนี้แล้ว
เชิญทั้งสองท่านแล้วก็อยากเรียนว่าถ้าท่านมีโอกาสแนะนำให้ท่านลงทะเบียนล่วงหน้าเพราะว่า
ครับ
ที่ไหนคะ
เข้าไปที่เว็บไซต์ของทั้งสองงานได้เลยนะครับเพราะว่าอย่างของงานแฟรนไชส์ก็เกริ่นไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับว่าพิมพ์คำว่า
เว็บไซต์ได้เลย ค่ะ
TFBO หรืองานแฟรนไชส์ที่ไบเทคในนั้นเข้าไปเสร็จเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็ลงทะเบียนล่วงหน้า
ค่ะ
ท่านจะได้สูจิบัตร 400 บาทหนึ่งเล่ม มีรายชื่อของผู้ประกอบการทั้งหมด
โอ้
ของทั้งสองงานนะครับเอาไปเป็น
โอ้
reference เหมือนกับเป็น yellow pages ให้ท่านได้
เลือกได้เลยนะคะว่า
เช่นเดียวกับงาน TRAFS นะครับ พิมพ์คำว่างานแสดงอาหารเครื่องดื่มไบเทคหรือ TRAFS นะครับ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็เช่นกันที่ไบเทคท่านก็จะได้สูจิบัตรตรงนี้ที่จะเอาไปเป็น reference ในการติดต่อกับ เจ้าของธุรกิจในอนาคตต่อไปเวลาที่ท่านกำลังต้องการเตรียมการ แล้วก็ต้องการ refer กลับเข้าไปคุย
ไปรับได้ที่หน้างานเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ที่หน้างานเลยครับ
เป็นประโยชน์มาก
แต่อยากฝากทั้งสองท่านอีกนิดหนึ่งคือในของ
ค่ะ
TRAFS เองเนี่ยนอกเหนือจากสินค้าเนี่ยนะครับมันมีที่น่าสนใจอีกนิดหนึ่ง
อะไรฮะ
เราจะมีการสอนทำอาหารและเบเกอรี่ 6 รายการ
ครับ
โดยเชฟชื่อดังนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ No Sugar Bakery
โอ้โ
โอ
Mousse
้
ห
Cake มาการอนที่กำลังฮิตกันอยู่
ค่ะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีการสอนทำ Fine Dining
ค่ะ
สอนทำไทย rice dessert คือเอาข้าวเนี่ยไปทำเป็นขนมหวาน
โอ้
ทั้งหมดนี้ถ้าท่านมาภายในงานแจก recipe คือสูตรให้
โอ้โห
เสียตังค์ไหมคะ
ฟรีครับ
ฟรีด้วย
ฟรีคุณธนวัฒน์ไปทำให้แฟนทานเลยเนี่ยไปเรียนมาเลยแล้วเข้า
จริงๆ objective
เดี๋ยวต้องลองให้ทำให้คุณชิมก่อนว่าทานได้หรือเปล่า
วัตถุประสงค์คือเราต้องการ educate คือเอา
ฮะ
ค่ะ
เชฟที่มีชื่อเสียงมาสอนวิธีการทำบอกคุณอย่าทำให้อร่อยแบบเขา
อืม
ไม่ต้องลักจำเอาสูตรไปเลย
ครับ เออ
อืม
นะครับ ฉะนั้นเราจะมีเป็นรอบๆทุกวัน
ไม่มีที่ไหนนะแจก ค่ะ
นะครับ ปกติไม่แจกครับเสียตังค์
อืมต้องไป
ต้องไปเรียน
เสียค่าธรรมเนียมทั้งนั้นใช่ฮะ
เรียน
ถูกครับ
โอ้โหอันนี้มาฟรีๆนะฮะ
และก็อันที่สองที่เรามีก็คือการแข่งขัน
ค่ะ
ของเชฟ
อืม
คงได้เห็นข่าวตอนนี้เชฟไทยไปแข่ง
ใช่ฮะ
แล้วก็ชนะเมืองนอกมาใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
TRAFS เป็นเวทีที่เราใช้เป็นการคัดเลือกตัวแทน
ค่ะ
ด้วย
ครับ
นะครับก็เรียกว่าเชฟจากโรงแรมทั่วประเทศจะมาแข่งขันกันงานนี้ แล้วก็ผู้ชนะเราก็จะคัดให้ไปเป็นตัวแทนในการไปแข่งขันต่างประเทศด้วย
ครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ทั้ง2งานคุณผู้ชมครับทั้ง TFBO นะครับสำหรับงานแฟรนไชส์แล้วก็งาน
ค่ะ
TRAFS 25-28 ตุลาคมนี้ไปพบกันได้ที่ไบเทคบางนานะครับ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณกวินกิติบุญญากรรมการผู้จัดการจาก
ค่ะ
Kavin Intertrade ครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาของรายการชั่วโมงธุรกิจแล้วนะคะช่วงนี้เรา3คนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ